ผมก็สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผมนะจากร้าน Numusic นะครับก็วันนี้นะครับผมนะผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะก็ของเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมนะก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมนะเป็นอ่าขลุ่ยนะครับผมนะเป็นขลุ่ยอ่าโซฟาโนนะครับผมหรืออีกบางที่ก็จะเรียกขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นขลุ่ยลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นพลาสติกนะครับผมนะมีทั้งหมดเจ็ดรูนะครับผมนะก็ใช้ในการเป่านะครับผมนะใช้เป่านะครับผมนะการเรียนการสอนก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นขลุ่ยนะครับผมขลุ่ยพลาสติกสีขาวนะครับผมนะ นี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม นะ ก็ตัวนี้นะครับผมนะก็จะสามารถถอดได้นะครับผมนะก็คือจะถอดได้สามส่วนนะครับผมนะก็คือจะถอดตรงนี้นะครับผมนะ ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมนะก็จะถอดได้ถอดเพื่อล้างทำความสะอาดได้นะครับผมนะ อ่าก็จะตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกนะครับผมก็เดินทางมาที่ร้านได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับผมนะของยี่ห้อ King นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ครับ